อ่ะมื้อนี้สอนช่างอาหลงไล่เฟดตัวโตๆเนาะมื้อนี้เนาะอาจารย์โทนี่มาสอนไล่เฟดตัวโตๆถือว่าฝีมือมีการพัฒนาขึ้นหลายเด้ นะเบิ่งงานเบิ่งงานถือว่าฝีมือพัฒนาขึ้นหลายเนาะ เรียนเฟดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเนาะ บ่แม่นเราตัดมื้อเดียวแล้วเก่งเลยเป็นไปบ่ได้เนาะเราค่อยๆฝึกฝนไปเนาะเห็นบ่ ช่างอารมณ์เราก็พัฒนาฝีมืองานเฟดเราขึ้นไปได้หลายแล้ว เดี๋ยวขอบดำๆพวกนี้เอากรรไกรฟันปลามาไล่ขึ้นอีกเนาะ เดี๋ยวเนาะ นี่คือการกรรไกรฟันปลาไล่ขึ้นบ่ต้องเอาอันอื่นไปตัดแล้วเด้อ มีแต่เอาใช้กรรไกรฟันปลาไล่ขึ้นเพราะว่ายังเป็นดำๆตัวอื่นเงาตัวอื่นได้เบิดแล้วจะส่งขึ้นสูงหน่อยจะไปทำลายเงามันเนาะ เบิ่งจุดปิ้นมาฝั่งนี้เบิ่งหน่อยนึง นะประมาณนี้เนาะ เบิ่งเงาเข้าใกล้หลายก็บ่ได้ เราจะเบิ่งจุดเบิ่งกล้องนะบ่ได้ยังบ่ได้นะเห็นบ่เบิ่งกล้องเห็นบ่ เจ้ากล้องเจ้าจะเห็นเบิดแถวนี้หน่อยนึงเห็นบ่ ศูนย์จุดสี่ ไปกระจายเงามันอีกเนาะโอเค อันนี้ช่างอาหลงเพิ่นก็ได้มาเรียนฮอดเดือนปลายแล้วบ่เจ้า อาหลงมาเรียนฮอดเดือนปลายแล้ว ขนาดมาบ่มามามือมามือบ่มานะ <laughs> ปนกันไปเนาะมือซ้อมมือบ่ซ้อมเนาะ คันซ้อมทุกมื้อสิซ้ำใดเนาะ <laughs> โอเค ฝากผลงานติดตามช่างอาหลงสุดหล่อของเฮาเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปเปิดร้านแล้วนะ ไปเป็น เอฟ ซี แล้วก็เกียมไปตัดนำลาวโลด ฝีมือเราสุดยอดดอกเชื่ออ้ายโลดว่าฝีมืออาหลงสุดยอดเนาะพัฒนาไว มีความตั้งใจที่แน่วแน่เออเก็บงานไปให้มันละเอียดฝึกเป็นคนละเอียดแล้วงานมันก็จะออกมาละเอียด อ้าวโอเคฝากติดตามผลงานเพิ่นเด้อเจ้าขอบใจหลายนี่ช่างอาหลงสุดหล่อของเฮา จัดไปผู้ใดอยากเรียนงานเฟซโตโตโตแบบซี้มามาเรียนนำอาจารย์โทนี่ได้คอร์สพิเศษ ราคาล้มกันหลังไมค์ขอบใจหลาย นะผลงานลูกศิษย์ จับมือสอนเลย